สวัสดี เอฟ ซี ฮักแพงกันมาสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้กันในบรรยากาศยามแลงอย่างเช่นเคยเนาะพ่อแม่ปาลุงเอ้ยมื้อนี้น้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ปาลุงเข้าไปหาแม่น้องปลาวาฬเนาะน้องอ้อมก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะเพราะเมื่อวานนี้แต่น้องอ้อมจะพาพ่อแม่ปาลุงเข้าไปหาแม่น้องปลาวาฬมื้อนี้ก็ แล้วก็ไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือยังเนาะแปลงปากคุมของน้ำส่างอะเนาะเพิ่นเฮ็ดแปลงแล้วหรือยังเนาะพ่อแม่ปาลุงเดี๋ยวจะพาพ่อแม่ปาลุงไปหาเพิ่นเลยนี่น้องอ้อมกลับมาฮอดแล้วเนาะ ใจเบิ่ง
แก่ขึ้น
โอ้สบายดีแม่น้องปลาวาฬ
เออสบายดี
โอ้ทางนี้ก็กำลังขุดอยู่สบายดีเด้อบ่าวนะ
เออ เออ
สบายดี
เพิ่นก็กำลังแปลงปากคุมเนาะ
แรงปาก
อืมแปลงบ่ให้มันน้อย ให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ
มันน้อยเพิ่ม
มันน้อยโพดปลา
หาพ่อบวิทย์ฮอดปาก
โอ้
แล้ว
ทางหลุมมีน้ำลายแล้วบ่
นี่นะน้ำมันถมลงไปเลย
อืมผู้ใดค่ะมีน้ำ
ตักไว้เลย
หาท่อบวิทย์ปาก
เลย อ๋อตักขึ้นมาแล้ว
ตักรถบนเลยตักบ่เบิด
อืม ว่าเพิ่นก็ขุด แล้วแล้วนี่ก็แล้วแล้วแหละบ่าวนาเอ้ยบัดนี้
แล้วนี่บ่แล้วได้ดิ
แล้วนี้ยังขุดลงอีก
โอ้ โอ้แล้วนี่ยังขุดลงอีกเอา
อืมเอาของใส่ใส่ย่านเล็กน้อยมันนั่นระว่างเล็กน้อยยาก
เอายังสิขุดตัวใดลงอีกค่ะบัดนี้
ขุดมันเด้จะลุกอันเดียวว่ามันถม
อ๋อขุดลงอีกเนาะ
คุณฮอดหินดาดมันมีหินดาดมันมีดินดาด
อืม มันมีหินดากอีก
มันมีหินดาดต้องให้ฮอดดินดาน
อืมย่านมันถม
อ๋อตอนมันฮอดดินดาน อ่าเบิ่งแต่ทาเพิ่นซับคือเพิ่นสิเมื่อยแฮง
เออเมื่อยมันปวดแขน้
โอ โอ้ปวดแขน
แขนไข่
แขนจนไข้
แขนบวม
คุด คุดลาจนแขนไข้แขนบวม
นี่ก็มี
อืม
กำลังใจสิพุทธนะ
เป็นอย่าง
โอ้ปวดแขนเนาะเมื่อยตี้
อ้าวมันปวดแขน
อดอ้าให้มันแล้วตัวนี้ก่อนเฮ้ย
เอออยากใส่ท่อมันแล้ว
อืมแล้วก็สิแล้วได้แล้วปะนี้ฮะ
ใส่ท่อ
เนาะ
โอ้ยอย่านั่งถักเลยดู
เพิ่นก็แปลงปากคมให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ จึงเอาท่อลงได้เนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งน้ำว่า เพิ่นอันตักขึ้นมา อันนี้บ่
นั่นแหละตักมา
ชามคู่อันนี้บ่
เออตักไปหดแน่เลย
อ๋อ
น้ำเอาขึ้นมาบ่เบิด เห็นไหม
น้ำมันก็ อ่ะ
เอาไปเลยนี่
ใสอยู่ ใสอยู่เนาะก็ยัง
ใส่เยอะ
ต้องมันดูแลมันก็ยังอยากขุ่นอยู่แหละ
เขาขุดอยู่บนมือ
อืมก็แนวขุดอยู่ตลอดเนาะ
มันก็เถื่อที่เอาขึ้น
โอ้
มันเสื่อม
เออขี้ดินมันเจือนลงไปใส่เนาะ
แล้วมันแคบแต่เฮาขุดมันก็ดีแล้ว
อืม เพิ่นหาก็ขึ้นมาบ่อันนี้ฮะคือว่าโตเปียก
ท่านได้ลงนะมันเจ็บแขน
อันนี้บ่ได้ลงไปขุด
มันบ่ได้ขุด เจ็บแขน
อ๋อวันนี้บ่ได้ขุดเจ็บแขนมีแต่มาแปลงอันนี้ให้มันแล้ว
แขนบวม แต่แปลงเลยยังเอาถอมาใส่ระวังเล็กน้อยยาก
อ๋อ
เล็กน้อยก็แล่นมาอยู่
อืมเพิ่นแปลงตัวนี้แล้วแล้วก็
น้อยเล็กน้อยล่ะ
เอาท่อลงเลย
ถอลงเลยแหละ
โอ้
อื่นกันเขามาให้แล้วแหละ
อ๋อมื้ออื่น
อื่นเลยใส่ได้เลยพอทั้งลุมแปลงเลยเลยปาก
โดย แปลงให้มันอันนั้นเพียงมันก่อนเบิ่งเพิ่นสิแปลงแล้วหรือบ่ล่ะนี่
เจ็บแขนไปแล้วเธอ
เจ็บแขน
<laughs> ญาติมันบ่แล้วเพิ่นเจ็บแขน
อืม
<laughs> โอ้ขุด
นอนบ่แรกก็นอนบ่ได้เลย
ปวดกินยาแก้ปวดนั่นแหละ
เออ กินยาแก้ปวดไว้เฮ้ย โอ้เพิ่นเจ็บแขนเนาะแขนไข้
ลูกสาวแล้วพอดีมรณภาพเลย
<laughs>
โอ้ยท่านได้ตาย
เจ็บแขนเฮ้ย
โอ
เจ็บก็เจ็บ้ได้จ้ะ
อดอ้าวเฮ้ยเจ้าน้อยกาจิแล้วแล้วแหละ
แล้วแหละ
โอดเอามันมืดมือจะติงบ่ได้เถอะ
โอ้คันว่าเจ็บแห้งกับพักเฮ้ย <laughs> ได้ใส่อยู่ดอกน้ำฮะ
เอ อย่าเลยก็พ่อคุดกับเจ็บแห้งเลย
อืมเนาะเพิ่นก็ ขุดลายจนแขนไข่ <laughs> ขุดคนเดียวบ่ว่าแล้วบักเลิกๆนึงก็ปกติเพิ่นนะเนาะเพิ่นขุดคนเดียวขุดบักเลิกๆนึง อืม
ตอนสักคนกับเช้าเอาพอ มาแป้งบ่ได้ก็อึไปก่อน
เนาะ ขนาดมันยัง อันถอลงบ่ได้กับ เราเมื่อยแห้งก็เช้าเมื่อยก่อนเฮ้ยพักก่อนคันว่าเจ็บแขนแห้งกะ
เจ็บแขนบ่ได้เมื่อยเจ็บแขน แขนไข่
แขนจนไข่เฮ้ย <laughs> โอ้
เฮ้ยให้เจ็บเลยคอย บ่รู้สึกหยังเลย
ดินมันแข็ง ยังสิขุดลงไปอีกเนาะบัดนี้ เจือนดินตวงเจือนลงไปก็ขุดขึ้นมาอีก
ขุดขอบมันออกอีกขุดดินขึ้นไปอีกวัน ลงไปอีกวัน
อืม
ขุดอีกหลุมผมตาย
ขุดอีกยัง
อ่า
ยังบ่แล้วบัดนี้เนาะขุดให้มันแล้วๆไป
ขุดลงไปอีกเม็ดหนึ่งผม
โอ้ขุดลงไปอีกเม็ดหนึ่งผู้
แม่
อืม
แต่ชอบหินโตหินแข็งนะ
อ๋อให้มันหอดหินแข็งๆอันนั้น
แม่น
โอ้คันว่ายังยังยังเลิกหลายกะเช้าเมื่อยก่อนคันว่าปวดแขนแห้งกะเนาะ
ขุดบอลใส่ทอมันไม่ได้ฮอดพุดนะบอลใส่ทอ
อ๋อ
มันหาทอมันฮอด ไปยับขึ้นมาอีก
โอ้ อืมเพิ่นก็เมื่อยแล้วเนาะ พูดได้ยังบ่ทันอันนั้นแล้วปานใด แปลงให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันนี่มันยังน้อยโพดปากคุม
มาแล้วคนสิพุทธจ้ะ
<laughs> ผู้เมียสิขุดบัดนี้
พอดีลงไปเก็บเอาอยู่กลางจ้ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ย้ายมานั่งอยู่เตียงเนาะป้าบางเพนนี่พากันกินข้าวกับหยังเด้
เพนอยู่ที่นั่น พ่นมะเขือ
ป่นมะเขือ
เด้อ
ตอนแรงได้หยังจะกินบัดนี้
ตอนแรกยังบ่มี ตอนนั้น
ตอนแรกยังบ่มี อ๋อวางเพนี่น้องอ้อมคือเห็นคนเขามาหาเจ้าบ่
เฮ็ดอันเพิ่นเขามาเบิ่งน้ำ
อ๋อเพิ่นเขามาเบิ่งน้ำ
มาเบิ่งคลิปสร้าง
อ๋อพวกยูทูบเบอร์นี่บ่
พวกอันนี้เขามาหาไม่เท่าแน่คนแวะมา
โอ้
เพิ่น
เขาเขาบ้าวยังละบัดนี้น้องอ้อมเห็นมาสามคนเนาะแต่ว่าบ่ได้เข้ามาน้องอ้อมอยู่ในบ้านโห ฟังเพลงนี่
บ่าวหยังก็ บ่จิตบ่
อ๋อ
บ่เคยรู้เคยจักเพิ่นนะ
เขาบ่าวจิตบ่าวต้าบ่ซะ
บ่
น้องอ้อม
อืมบ่แม่นหรอกบ่จิตแม่นบ่าวนั่นแหละบ่าวเว้า
โอ้ยังเป็นบ่าวต้านะ
บ่ได้รู้จักชื่อ
โอ้คันว่าได้คันว่าน้ำมันออกหลายนี่เจ้าสิปลูกหยังเพิ่มบ่บัดนี้
เขามา ปลูกหันปลูกนี่นะแล้วแต่มีชา
โอ้ ยานะสิปลูกผักปลูกมีเพิ่มอีก <laughs> คันว่าสิปลูกแล้วน้องอ้อมสิหาในผักมาให้ในเฮือนน่ะมีอยู่แต่ว่าน้องอ้อม
ปลูกนั่นแหละ
น้องอ้อมปลูกแล้วมันบ่เกิดไก่เคียเนาะเพราะว่า
ปลูกผักเลย นี่แหละอันนี้ปลูก
อ้อมข้างในมันก็ยังเข้าไปเคลียร์ได้ไก่มันดื้อน่ะนะ โอ้คันว่าเจ้าได้น้ำแล้วจ้าสิปลูก
สบายดีก่อนสบายดีป่ะ ได้น้ำก็สิปลูกอยู่ปลูกพอได้กิน้
โอ คันว่าได้น้ำก็สิปลูกอยู่
เดี๋ยว
โอ้สบายดีก่อนน้องปลาวาฬ
เดี๋ยว อืม
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปหลินทางใดบ่นี่
ได้ไปจ้ะ
อืมเนาะน้องออนบ่ได้อยู่เฮือนก็เลยบ่ได้ไป
ฮ้อน อืมเอาได้อยู่เฮือน
น้องออนไปหลินอยู่ในบ้านพู้น
ปลูกอยู่อะไรปลูกหันปลูกนี่แหละ
โอ้
เออเห็นมันก็นะเบี้ยมะเขือก็ได้เอา
โอ้
อยากกินข้าว ข้าวปั้นเพิ่น
ก็อยากปลูกอันนี้นะมักกกมักม่วงมักอันนี้ก็ยังอยากปลูกก็อยากปลูกอยู่บ่
เลยอยากปลูกมะม่วงก็บอกลำไย
อ๋ออยากปลูกมะม่วงกับมักลำไยอ้อมสวนไว้นี่ อ๋อปลูกไว้ไว้เฮ็ดห่มบ่
ไว้เห็ดห่มไว้นี่แหละกินได้อย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อแล้วเพิ่นคันว่าได้น้ำก็อยากปลูกกกมัก
ปลูก ม่วงมากอัน
ม่วงมักลำไยบ่
โดย
โอ้
ปลูกนี่แดง เฮ็ดได้
อืม ปลูกอ้อมสวนไว้เฮ็ดห่มเนาะ
เห็ดห่มเห็ดแดด
โดยเฮ็ดห่มมันช่วงยามแดดมันจึง
ห่มเห็ดแดดนะ
เย็นเนาะแถวนี้ เออคันว่าสิปลูกผักเป็นผักกาดมาหยังมักพริกนี่น้องอ้อมก็มีอยู่ในผักค่ะน้องอ้อมปลูกแล้วมันบ่เกิดได้น้องอ้อมจะเอามาให้เจ้าปลูกลองเบิ่งเนาะ
นะก็คือ โดย ได้ได้น้ำเรียบร้อยก่อนยังหาจังกา
โอ้ได้น้ำเรียบร้อยก่อนเนาะ ก็กกมักม่วงนี่ <laughs> แต่ซ้ำนี้เพิ่นก็อยากปลูกเพิ่มเนาะ
โดย คันนี้ก็ปลูกเพิ่ม
โอ้คันว่ามีก็อยากปลูกเพิ่มมัก ม่วงเจ้าก็บ่หากกมักกล้วยมาปลูกนำซะ
หน้าฝนก้อนมะกล้วยปลูกไม่ได้แล้วมะกล้วยเราต้องปลูก
โอ้ปลูกกกมักกล้วยแบบว่าหาปลูกแถวแคมๆหัวนี่หั้นนะ อืม อ๋อเพิ่นเอาอันนั้นมาให้
หมดนี่มันก็ก็ไม่ได้
อืม ยามยามพ้นจึงปลูกบ่ต้นมะกล้วย
น้ำฝน
ปลูกทั้งแถวน่ะแถวหัวเฮือน
ปลูกแค่นั้น
ปลูกไว้เฮ็ดแบบมันจึงได้กินหมาก
เลย
ไว้ให้ลูกกินหมากมันคันว่าปลูกมะม่วงก็หลายปีเพื่อสิได้กินแม่น้องปลาวาฬเอ้
เออหลายปีแล้วหาปลูกไว้ให้ลูกให้
ย
เต้า
โดยคำว่าเป็นมะม่วงโตกิ่งเอานะมันก็สิบ่หึงดอกประมาณสองปีสามปีก็ได้กินหมากแล้วแหละ
เออ
สองสามปีเนาะก็ได้กินหมาก
สามปี
อืมคันว่าน้ำออกหลายก็สิหามาให้ปลูกอยู่ดอกแม่น้องปลาวาฬเลย
ปลูกไว้กินน้ำกันนั่นแหละ
โดยคันว่าน้ำมันมีหลายใช้ได้กุ้มปีก็จะหามาให้ปลูกอยู่แบบกุก หมากม่วงหมากหยังนี่ก็จะหามาให้ปลูกอยู่
น้ำมันน่าสิกุ้มอยู่ได้พอนี่เขายังตักขึ้นบนมือสะ ตักอยู่บนมือได้ออกมาน้ำ
โอ้มื้อนี้ตักเบิดมือ
ตักขึ้นเทื่อละห้าห้าหกห้าพี่เห็นตักขึ้นน่ะครึ่งหนึ่งสินะ
โอ้ตักขึ้น
แต่ว่านี่เขาขุดถมลงก็ต้องขวัดใหม่อีก
โอ้ขวดใหม่อีก
ถมเบิด วางอันนั้นเลิกๆนะพี่ได้ออกเลย วางอันที่เขาตักนะน้ำขึ้นมา
อ๋อ คัน
ที่เจาะเป็นผงอันนั้นนะบ่ได้ห้อมบ่ได้ตื้นได้นะ
โอ้เจาะเป็นผงลงเนาะ
ตักอยู่บนมือยังบ่ได้บกเลยน่ะ
โอ้คันว่า
ดีกว่าสางนั่นเอง
คันว่าน้ำมันออกหลายก็สิหามาให้ปลูกดอกกกหมากม่วงหมากลำไยฮะ
อันนี้ตักขึ้นนั่นบ่ได้เขาครึ่งหนึ่งซ้ำหักตักขึ้นซื่อ
โอ้โอ้
ไหลได้น้ำค่ะ
<coughs> โอ้น้ำมันก็หลายอยู่เนาะ
ยังสิเจาะลงอันให้มันวิดดินดากดินดากยามถมหูมัน
อ๋อมันมีดินดัก
เอาถ่อลงนี่กะ
เอาถอลงแล้วก็ลงเจาะอีกบ่
มันมันมีดินดากบ่ได้มันก็สินั่นเจาะให้มันถึงหินดานบ่อนมันนั่น บ่อนบ่ถึงหูน้ำบ่อนบ่ถมหูน้ำนะ
อ๋อเจาะบ่มัน
ยังสิเจาะลงอีกเม็ดหนึ่งน่ะมันหูน้ำมัน
อ๋อเจาะลงอีกเม็ดหนึ่งมันก็สิกุ้ม
ให้มันถึงดินดาก มันเบิดแล้วเอาละ
หลายอยู่ดอกจ้ะ
บ่มี
อืม
อืม
เพิ่นอยากกินขนม
เลิกก่อน
<laughs> อยากกินขนม
มันอันเอาเสียมซับซับลงแล้วมันมันมีแต่ดินด่างแล้ว
อ๋อเอาเจียมซับลงเลยมีแต่
ดีเม็ดหนึ่งแล้วก็ถึงหินนั่นเลยจ้ะ
อ๋ออีกเม็ดหนึ่งจึงถึงหิน
อีกเม็ดหนึ่งถึงหินสิเอาขึ้นให้เบิดเม็ดนั่นแหละ
โอ้ขุดลงไปอีกเม็ดหนึ่งจึงถึงหินมันก็สิสิหน้ามันก็สิออกลายอยู่ดอกแบบนี้
ลงอีกเม็ดหนึ่งก็พอ เออเพราะว่ามันมันให้มันเลยดินดากไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ถม
โอ้มันเลยดินไปอย่ามันถมหูมันบ่
แล้วมันถมหูมัน ถมหูมัน
โอ้บ่าวหน้าก็ขุดจนว่าแขนไข่
แขนบวมมันอันนั้นจังมันจะอันนั้นบวม
โอ้แบบบ่สะอัน เฮาขุดดูแบบย่อแขนแบบบ่ใส่แขนแบบบ่พักเลย <laughs> โอ
นะก็ได้ใส่น้ำแล้วก็ดีแล้ว
้ โอ้ยเฮาได้ใส่น้ำแล้วก็ดีแล้วบัดนี้
คันบ่พอกัน ถอมันละพอ
โอ
แต่มัน้ขาดอีกอันหนึ่ง
ถอมัน ต้องใส่หกถอแล้วคันว่าเพิ่นสิขุดลงไปอีกเม็ดหนึ่ง
น่าจะหก
อืม
น่าสิหก
หกทอ
ของน้องอ้อมเลยมา
อ๋อ อ๋อถอในโอ้คันว่าหกทอมัน
เออพอเอาตัวนี้มาใส่เพราะมันสำคัญนะ
มัน หกทอบ่ อันหาทอบ่พอเป็นหกทอในการน้องออมจังสิได้เอาโตในเฮือนนะมาให้อยู่แล้วคันมัน ย่อเบิ่งก่อนคันมันบ่ล่าเพราะว่าดังไผใส่
เออ
ว่าจุดไผใส่หั่นยานมันล่าน้องอ้อม
สิ
จุดกี่เนี่ยใส่หั่นเนาะ
ตะกี้ว่าสิว่าให้มีเงินคือไม่เท่าก็สิว่าให้ต่อ
อ๋อ โอ้
เพราะมันแท้ที่นี่ขึ้นขึ้นทางคุณเราอีกแม่หนึ่งมันขึ้นมาแค่เพียงปากพอดี
อือคันว่าบ่พอก็จะถ้าเบิ่งก่อนเนาะถ้าเบิ่งท่อในเฮือนน้องอ้อมมันจะได้หรือบ่
อันนั้น ทำได้ก็เอา
คันว่าบ่ได้ก็
กิ่งทำได้ก็
อ๋อ
พอญาติแต่เล็กน้อยเพราะว่าใส่ลงไปทั้งหลุมคันที่ใส่มันกับผัดบ่อนั่น
โอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะคันว่ามันบ่พอ กะตอนทวิตนะคิดว่าเพิ่นจะบ่ขุดลงไปอีกแล้วก็คิดว่าหาโทอันนี้เป็นหกโทเนาะ
น่าพอแล้ว เออคิดว่าซี่ก็คิดว่าซี่
อืมแล้วเบิ่งก่อนน้องออมจะถามผู้ใหญ่ให้เนาะ อืมต้องใส่หกโทเพราะว่าเพิ่นสิขุดลงไปอีกเม็ดหนึ่ง
เพราะว่ามัน มันมันขุดอีกน้อยหนึ่งเพราะมันนั่นขุดลงไปแล้วมันเป็นหินที่เจือนนะนะ
อ๋อเพิ่น
มันก็ต้องขุดให้วิดหินอันที่มันเจือนนะ ให้มันไปลงถึงหินแข็งๆแล้วมันก็สิบ่ถมหัว
โอ้ย โนยแบบให้มัน ลงฮอดหินแข็งๆแบบเฮาขุดลงบ่ได้เลยหั้นนะ
นั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ
แล้วเขาขุดอันนี้แล้วมันมันสิเจือนมา มันถมพอได้ลงอีกนะ แต่กี้ว่ามันสิพอเขาก็บ่ฮู้เขาก็บ่ได้กะเนาะคือว่าคือว่าลงไปฮอดหินนั่นคือว่ามันสิเบิดอะนะ
โดย อ๋อ
บัดเจ้าไปฮอดตาน้ำใหญ่แล้วพัด
ยังได้ขุดลงไปอีกเนาะ
ยังมันเอาเทียมถังถังลงไปแล้วมันไปพอ เบิดดินดากนะประมาณเม็ดหนึ่งเบิดไป
อ๋อ
เอาเสียบุญบุญลง
แล้วเบิ่งก่อนเนาะคันว่าเพิ่นขุด แปลงปากคุมมื้อแล้วมื้อนี้น้องอ้อมสิสิได้ให้เพิ่นเอามาให้มื้ออื่นหั้นนะ
ลง อื่น
กะว่าสิแล้วอยู่บ่เบิ่งคือว่าเพิ่นเจ็บแขนแฮงหั้นนะ
โลดได้ก่อน เอามามื้ออื่นเลยแหละเพราะว่าแล้วดอกคำแปลงแล้วปากมัน
โอ้เพราะว่าน้องอ้อมอยากให้เพิ่นเอามาแล้วให้เพิ่นเอาลงให้เลยนะยัน
เอาลงโลดนะ
ยันบ่าวนาเพิ่นเอาลงบ่ได้ผู้เดียวนะ
ยากน้ำเล็กน้อยนี่หักษายาก
โอ้แล้ว
แล่นแล้ว
ให้เพิ่นแปลงแล้วก่อนเนาะมื้ออื่นเช้าแล้วก็จึง
อื่นเศร้าเลยเอาสิว่า
สิได้โทรให้เพิ่นเอามาส่งให้เลยเนาะบัดนี้
เลย
เอามาส่งให้เลยตอนเพลอาจจะได้ เพราะว่าเพิ่น
ไม่เอามันเสียบตก
เสียมตกโอ้บาดนี้อ๋อเสียมตกแล้วบาดนี้แล้วมื้ออื่นน้องอ้อมจึงจะอันเพิ่นแล้วแล้วมื้ออื่นน้องอ้อมจึงจะได้โทรให้เพิ่นเอามาให้เลย
อืม
เนาะ <laughs> โอ้ยังบ่แล้ว มื้อใดจะสิแล้วบาดนี้ <laughs> โอ้ยังบ่แล้วอยู่เนาะ
เออ
ให้น้องอ้อมก็สิขอตัวเมื่อก่อนคันว่าแล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นจึงเมื่อบอกน้องอ้อมตอนเช้าเนาะน้องอ้อมจึงได้โทรบอกให้เพิ่นเอามาให้เลยน้องอ้อมก็จะขอตัวกลับก่อนบัดนี้แม่น้องปลาวาฬสบายดี
เลย
เนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้กะขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เขามาหับชมหับฟังคลิปน้องอ้อมเมื่อคลิปน้องอ้อมจนจบบอกคำโฆษณาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี